สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ด One Piece OP-09 กันต่อดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องครับทุกคนผมเอากล่อง 2 กล่องแรกออกมาเปิดแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูการ์ดซองแยกไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแบบกล่องบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆออกมาหรือเปล่าครับ วันนี้ผมก็ขอเปิดทั้งหมด 2 กล่องก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 48 แพ็คครับ ที่ดูซองแยกไปแล้วเนี่ยก็ลุ้นสนุกแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพอเป็นแบบกล่องแล้วเนี่ยผมจะได้อะไรดีๆออกมาหรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกนะครับผมไปตัดเสร็จออกมาแล้วครับทั้งหมด 24 ซองครับพอเรามาดูแบบกล่องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับแบบซองแยกนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนการ์ดที่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยควรจะมี SR 3-4 ใบนะครับแล้วก็การ์ด Parallel อีก 1 ใบครับแต่ถ้าเกิดว่าโชคดีมากๆเนี่ยเราก็อาจจะได้การ์ด Parallel ถึง 2 ใบนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นการ์ด Leader Parallel หรือว่ามีการ์ด SP อีก 1 ใบนะครับก็จะมี SR เหลืออยู่แค่ 3 ใบในกรณีนั้นครับไปลุ้นกันดีกว่าครับทุกคนว่าจะมีการ์ดอะไรดีๆออกมาหรือเปล่าครับก็ยังหวังนะครับให้เป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษ 2 ใบเพราะว่าจะคุ้มที่สุดนะครับมาครับ กล่องแรกครับทุกคน เห็นการ์ดเป็นรอย 1 ใบครับ แต่กล่องแรกเป็นกล่องเกลือนะครับเพราะยังไม่มีอะไรเลยครับแล้วการ์ด Leader ออกมาแล้ว 2 ใบครับเป็นสีฟ้าของบาร์กี้แล้วก็สีแดงของช้างส์นะครับน่าเสียดายครับเพราะว่าโอกาสที่จะได้การ์ด Leader Parallel ของ 2 ใบนี้ก็คือหมดไปแล้วนะครับทุกคน เนี่ยครับมันมีความน่ากลัวของการเปิดแบบกล่องอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีมันรู้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราได้การ์ด Leader มาแล้วเนี่ย2ใบปกติกล่องหนึ่งมันจะมี Leader 4 ใบใช่ไหมครับถ้าเกิดเราได้มาแล้ว2ใบเนี่ยแล้วระหว่างทางเราเจออีก2ใบก็คือจะไม่มีโอกาสได้ Leader Parallel แล้วครับหรือว่าถ้าเกิดเราได้การ์ด Parallel มาแล้ว1ใบ แล้ว ก็เป็นการ์ด Parallel ธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้ SP หรือว่าการ์ด comic แล้วนะครับเพราะว่าการ์ดพวกนั้นมันจะมาพร้อมกับการ์ด special ครับอะไรหลายๆแบบเนี้ยครับหรือว่าถ้าได้ SR มาเร็วๆ4ใบโอกาสจะได้การ์ดพิเศษก็คือหมดเหมือนกันนะครับทุกคนบางทีเนี่ยการสุ่มแบบกล่องเนี่ยมันก็แอบรู้นะครับระหว่างทางครับทุกคน ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาในทิศทางรูปแบบไหนครับตอนนี้ก็คือการ์ด Leader ออกมาแล้ว2ใบนะครับเกือบขยำนะครับเหลืออีก1ใบอยู่ในนี้ครับ Leader ออกมาแล้ว2ใบครับโอกาสที่ได้ Leader Parallel ก็ยังเหลืออีก2ใบนะครับทุกคนมาต่อครับ ชื่อ กองนี้ leader ใบที่ 3 ออกมาแล้วครับทุกคน แสดงว่าเหลือ leader อีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ SR ออกมาแล้ว 1 ใบครับ สีม่วงน่าจะเป็นของลูฟี่ อ่ะยังดีครับเป็นของนิโคโรบินครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้การ leader parallel ของลูฟี่ก็ยังมีอยู่นะครับทุกคน ไปต่อครับไปดูกันครับว่าจะเป็น SR ของใครครับใบแรกครับ โอ้โรบินใบนี้สวยจังครับ เป็นการ์ดธรรมดาน่าเสียดายนะครับ ถ้าใบนี้เอามาทำเป็น parallel คิดว่าน่าจะราคาดีอยู่ครับ ของใครครับ SR ครับ สีฟ้าๆครับ บากี้ป่ะครับ มาครับ 1 2 3ชึบ ของครอกโคไดครับ เห็นเป็นหัวบากี้แต่จริงๆแล้วเป็นของครอกโคไดนะครับ น่าเสียดายครับ เพราะว่าใบนี้ผมก็มีแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบที่ 3 แล้วครับ ตอนนี้ผมขาดการ์ด SR อยู่ กี่ใบครับจำไม่ได้ครับ แต่ว่าใบนี้เคยได้แล้วครับ ต่อนะครับ ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ มีการ์ดใบสุดท้ายเป็นการ์ดแรกของนิโคโรบินนะครับ หมดไปแล้วทั้งหมด 8 แพ็คครับ ได้ SR มาใบเดียวครับ พร้อมกับการ์ด leader ที่ออกไปแล้วถึง 3 ใบครับ เหมือนจะไม่ใช่กล่องที่เป็นการ์ด 2 ใบหรือเปล่าครับ ไม่แน่นะครับ อันนี้อาจจะมีการ์ด special ออกมาอีกก็ได้ครับ มาต่อกันครับทุกคน 4 ซองถัดมาผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ชื่อ เป็นสีซองเกลือครับทุกคนไม่มีอะไรเลยครับแหมเหมือนกับว่าการ์ดดีๆมันจะมากระจุกกันอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกองเกลือครับ ตอนนี้ยังขาดการ์ด SR อีก 3 ใบ แล้วก็การ์ด parallel อีก 1-2 ใบนะครับ การ์ดดงแบบพิเศษก็ยังไม่ออกครับ น่าจะไปกระจุกกันอยู่ที่ข้างหลังครับ จะได้การ์ด SP หรือว่าการ์ด Leader หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับทุกคน ขอให้มีการ์ดสวยๆแพงๆออกมาก็แล้วกันนะครับ มาครับ มาต่อครับ อีก 4 ซองถัดมาครับ เปิดการ์ดแบบนี้ที่ไรก็ลุ้นตื่นเต้นตลอดเลยนะครับ แต่จริงๆนะครับดวงผมไม่ค่อยมากับการสุ่มการ์ดแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากจะได้การ์ดดีๆผมว่าไปสุ่มแบบซองสุ่มเอานะครับ ถึงจะจ่ายแพงหน่อยแต่มันได้โอกาสได้มันสูงกว่าหรือเปล่าครับ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เปิดขำๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาก็ถือว่าโชคดีนะครับทุกคน เหมือนจะมีการ์ดพิเศษออกมาแล้วครับ อยู่ใบสุดท้ายเลยครับทุกคน ของใครครับเนี่ย สีออกดำๆนะครับ เป็นการ์ดพิเศษจริงๆครับ ใบเดียวครับ แล้วก็ไม่มี SR ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอ แยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่แยกไว้อย่างนี้ครับ มันเปิดยากนะครับ มาครับ ต่อครับ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกคน นี่ครับเป็นการ์ดธรรมดาทั้งหมดเลยครับ สุดท้ายเป็นใบ rare ของซับโบมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นการ์ด parallel ของใครครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าโอกาสได้ comic ก็คือหมดไปแล้วนะครับ มาครับขอให้เป็นการ์ดสวยๆแพงๆแล้วกันนะครับ สีแบบนี้ทุกคนคิดว่าเป็นการ์ดของใครครับ ของคุโรฮิเกะหรือเปล่าครับเนี่ย หรือไม่ใช่สีมันออกดำๆครับทุกคน ไม่รู้อะไปดูกันครับ มาครับ 1 2 3ชึบ ของมิฮอคนั่นเองครับ เป็นการ์ด SR Parallel ของมิฮอคครับ เอาจริงๆก็สวยนะครับ แต่ว่า เฉยๆนะครับ ใบนี้คิดว่าน่าจะราคาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ แอบอยากได้ของคนอื่นมากกว่านะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็เช็คราคามาแล้วเรียบร้อยนะครับ การ์ดใบนี้ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,600 เยนเท่านั้นเองครับทุกคน อีกไม่นานเนี่ยราคาก็น่าจะลงไปสู่ราคาการันตีขั้นต่ำ 1,200 เยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณนี้ครับ 1,600 เยนครับ แล้วการ์ด parallel ก็ออกมาแล้วนะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าผมจะได้การ์ด leader parallel อีก1ใบนะครับ เพราะว่า การ์ด parallel มันออกมาแล้วครับใบหนึ่งครับ ก็ลุ้นได้แค่ leader parallel กับ SR เท่านั้นเองครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็จะ SR มาอย่างน้อยๆ3อีก3ใบครับ 2-3 ใบครับ ต่อครับ SR มาแล้ว2ใบครับทุกคน แล้วก็การ์ดด้งแบบพิเศษนะครับ แล้ว SR ใบนี้น่าจะเป็นของช้างเลยครับ ออกมารัวมากเลย SR ของช้าง ขอให้ขายได้แพงๆเถอะครับ เพราะว่า ได้มาเยอะเกินครับ นี่ครับ มาดูกันครับ ใช่หรือเปล่าครับ มันใช่อยู่แล้วครับ นี่ครับ เป็น SR ของช้างนะครับ ซึ่งใบนี้ก็เคยได้ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายนะครับ SR ใบที่2ออกมาแล้วครับ ต่อครับ เหลือมีการ์ดด้งแบบพิเศษอยู่1ใบในนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เคยได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ เป็น SR อยู่ที่ใบสุดท้ายครับ ของใครครับ หวังว่าจะยังไม่เคยได้แล้วกันนะครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ โคอาล่า <laughs> โคอาล่าครับ มาครับ เดี๋ยวผมขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น SR ใบที่3แล้วนะครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่า4ซองสุดท้ายจะมีการ์ด Leader Parallel หรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็น SR ให้ได้เห็นกันนะครับ มาครับ 4ซองสุดท้ายครับ ดูให้มันจบๆไปเลยครับทุกคน มาครับ 4ซองสุดท้ายครับ กรีดก่อนนะครับ ชึบ โอ้ เราไม่ใช่แล้วครับ เป็น อ้าวแล้วนี่เป็นกล่องเกลือแบบสุดๆครับเพราะมี SR แค่3ใบพร้อมกับการ์ด Leader ใบสุดท้ายของลูฟี่แต่ไม่ใช่ Parallel ครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับบางทีเราเจอกล่องเกลือนะครับมันไม่ใช่ว่าจะการันตีเสมอไปนะครับว่ามี SR แค่3แค่4ใบนะครับ บางกล่องก็มี SR 3ใบแบบนี้เลยครับทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีการ์ดพิเศษออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นเกลือของแท้เลยครับ จบไปแล้วครับกล่องแรกครับได้การ์ดของมีฮอคมาใบหนึ่งกับ SR แค่3ใบเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องที่2กันต่อดีกว่าครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่2ครึ่งหลังกันบ้างดีกว่าครับผมตัดออกมาแล้วทั้งหมด24ซองนะครับมาลุ้นกันต่อดีกว่าครับกล่องแรกก็คือเกลือแบบเกลือมากๆเลยนะครับ SR ยังให้มาแค่3ใบทุกคนคิดเอาเองแล้วกันครับส่วนใบของมีฮอคก็ไม่ใช่เป็นใบที่แพงอะไรนะครับก็หวังว่าจะมีการ์ดดีๆสวยๆแพงๆออกมาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือท้อมากๆเลยครับ แล้วก็มีการ์ดอีก1ใบติดอยู่ในนี้นะครับ ชึบโอเคอ่ะมาต่อกันครับ4ซองแรกครับหวังว่าจะมีอะไรดีๆออกมาแล้วกันนะครับขอให้เป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษ2ใบแล้วกันนะครับทุกคนมาครับ ไม่มีอะไรเลยครับเป็นเกลือนะครับแล้วก็การ์ดของบาร์กี้ Leader ใบแรกออกมาแล้วด้วยครับ ไม่รู้ว่าดูแบบไหนดีกว่ากันนะครับดูแบบกรีดแบบนี้หรือว่าดูแบบเป็นทีละซองดีกว่าครับเพราะว่าพอกรีดใบนี้แล้วบางทีมันแอบเห็นก่อนนะครับทุกคนแต่ ผมถนัดแบบนี้นะครับ แล้วช่องของผมก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับทุกคนก็ อาจจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับหมดไปแล้วครับ4ซองแรกครับ4ซองเกลือครับ เอาจริงๆผมก็ชอบดูตอนที่กรีดอยู่นะ พอมีอะไรวิบวับขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับว่าเลือดสูบฉีดนะครับมันได้ลุ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าเวลาผม ดึงไพ่ขึ้นมาดึงการ์ดขึ้นมามันจะแบบว่าเป็นรอยได้นะครับ มันก็ช่วยให้เรารู้นะครับพอมีการ์ดดีๆจะได้ระวังครับ ต่อมาครับ4ซองถัดมาครับไปครับ โอ้โหเกลืออีกแล้วทุกคน เหมือนกับว่าการ์ดดีๆมันอยู่4ซองข้างหลังหรือเปล่าครับเนี่ยเหมือนกับว่าซองแรกๆส่วนใหญ่จะเกลือนะครับอันนี้8ซองแล้วครับไม่มีแม้แต่ SR สักใบเลยครับ อย่างนี้คนที่ซื้อการ์ดแบบว่าครึ่งหนึ่งนี่ไม่เศร้าแย่เหรอครับ ครึ่งแรกแล้วได้ไปโดนครึ่งแรกเนี่ย เหมือนการ์ดส่วนใหญ่จะไปเอาใบที่2มาแล้วครับ Leader ครับของลิมูนะครับ Leader ออกมา2ใบแล้วนะครับ จะไม่ได้กับเขาหรือเปล่าเนี่ยการ์ดกล่องไอ้กล่องที่มีการ์ด2ใบครับใบสุดท้ายเป็นของซาโบอันนี้ก็เห็นมาเยอะแล้วนะครับทุกคน ต่อครับ เริ่มกลัวแล้วทุกคนเปิดการ์ดไปเยอะๆเริ่มกลัวนะครับไม่ใช่สนุกนะครับตอนนี้เครียดครับ ต่อมาครับอีก4ซองถัดมาครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าผมจะมี12กล่องก็จริงนะครับทุกคนแต่ว่าผมได้มาแยกเลยนะครับไม่ได้ซื้อมาแบบเป็น carton นะครับที่ว่ามันจะมีการ์ด Leader 2ใบกับการ์ด SP แน่ๆ1ใบครับอันนี้ก็คือสุ่มหมดเลยครับอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าหาซื้อแบบ carton ไม่ได้ครับทุกคนมาครับต่อครับ โอ้เหมือนจะมี leader ไม่ใช่ leader การ์ด parallel ออกมาแล้วครับทุกคน อยู่ข้างหน้านี้ครับ ทำไมลายมันคุ้นๆวะ ซ้ำปะเนี่ย <laughs> ซ้ำปะเนี่ย ของใครครับ ไม่ซ้ำครับ เหมือนจะเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากได้หรือเปล่าครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นใบของนิโกโรบินที่เป็น rare parallel ครับ แต่ไม่แน่ใจครับทุกคน มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ จริงๆใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสวยนะครับ ถึงแม้ราคามันจะไม่ได้แพงขนาดนั้นก็ตามครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ จริงๆนะครับ ได้มาแล้วครับสำหรับการ์ด rare parallel ของนิโกโรบินครับ ชอบนะครับ ใบนี้สวยมากครับผมว่า เนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากได้มาตั้งแต่ตอนที่เห็นเขาทำเป็น art ออกมาแล้วนะครับ สวยจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ราคาของการ์ดใบนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนการ์ดใบนี้นะครับของนิโกโรบินครับ ราคาอยู่ที่ราวประมาณ 2,500 เยนครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ก็ราคาถือว่าอยู่ที่กลางๆ แล้วใบนี้ผมก็อยากได้มากๆเลยครับ เนี่ยครับการ์ดพิเศษออกมาแล้วใบหนึ่งครับ ตอนนี้ที่หวังได้ก็มีแค่การ์ดที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับ ก็คือการ์ด leader ครับ เพราะว่าการ์ด parallel ออกมาแล้วไม่ leader ก็ SR แหละครับ แล้วการ์ดใบสุดท้ายก็เป็นการ์ดด้งแบบพิเศษแล้วครับ แล้วตอนกล้องนี้มี SR 1 ใบด้วยครับ มาลุ้นครับว่า SR ใบแรกจะเป็นของใครครับ สีม่วงนะครับ 1 2 3 ชึบ ของซานจิครับทุกคน สวยดีนะครับใบนี้ครับ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังเหลือการ์ดพิเศษอีกอย่างน้อยๆ2ใบครับ แต่กองนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เหลือแค่การ์ดโดงแบบพิเศษใบสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ไปต่อกันครับ อีกครึ่งทางครับ หวังว่าจะมีการ์ด leader ออกมานะครับทุกคน ตอนนี้ leader ออกไปแล้ว2ใบครับ เรายังมีโอกาสได้อีก2นะครับ ถ้าออกมาครบ2หรือไม่ก็ SR ออกมาอีก3นี่ก็คือจบแล้วครับ มาลุ้นครับว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าครับทุกคน สีซองถัดมาครับ ขอกรีดก่อนครับ ว้าวแล้ว SR ออกมาอีก2แล้วครับ นั่นเท่ากับว่าแต่ว่า Leader ยังไม่ออกนะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมยังมีโอกาสได้ Leader Parallel หรือไม่ก็ SR อีก1ใบนะครับ หรือไม่ก็ไม่ได้เลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของทิจิครับ ได้มาหลายใบแล้วนะครับสำหรับ SR ของทิจิใบนี้ครับ ต่อครับ SR อีกใบหนึ่งของใครครับ โอ้ มีฮอคมาบ่อยมากเลยครับ ใบที่5แล้วมั้งครับเนี่ย 4-5 ใบแล้วครับสำหรับมีฮอคนะครับ กับทิจิครับ ได้เยอะมากๆครับ ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้ผมได้การ์ด SR มา 3 ใบแล้วนะครับ แสดงว่าเหลืออีกใบหนึ่งครับ ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า อาจจะไม่มีอะไรออกมาแล้วจบแค่นี้ก็เป็นได้นะครับ อีก4ซองที่เหลือเป็นซองเกลือครับ หรือ SR 1 ใบครับ หรือ Leader Parallel อีก1ใบครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรครับทุกคน Leader Parallel ออกมาเถอะ ขอร้อง ไปครับ ลุ้นกันต่อครับทุกคน โอ้ย การ์ดมันติดอะมาครับ หวังว่าจะไม่มี SR แล้วกันนะครับ ไม่มี SR แล้วก็มี Leader ออกมาอีก1ใบครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นการ์ด Parallel ด้วยครับ แสดงว่าอันนี้เป็นกองเกลือนะครับ ต้องมาลุ้นครับว่ากองสุดท้ายอีก1ใบที่เหลือจะมี SR หรือว่า Leader Parallel หรือเปล่าครับ หรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลยครับ จบแค่นี้ครับ กองนี้ไม่มีอะไรนะครับ กองสุดท้ายครับทุกคน มาครับ มีโอกาสจบแค่นี้สูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่า SR อย่างต่ำๆ3ใบมันก็ครบแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นซองที่มี SR 4ใบหรือเปล่านะครับ มาครับ 4ซองสุดท้ายมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน มาครับ ชื่อมีการ Leader ใบสุดท้ายออกมาแล้วครับ แล้วเป็นกองที่มี SR 3ใบจริงๆด้วยครับ หรือว่าช่วงนี้เขาปรับเรทเป็น SR 3ใบทั้งหมดแล้วครับทุกคน ไม่ดีเลยครับ ใบสุดท้ายเป็นของทิจินะครับ แล้วก็ไม่ใช่กล่องที่เป็นการ์ดพิเศษ2ใบนะครับ จบแค่นี้ครับทุกคน จบตั้งแต่ครึ่งทางแรกแล้วนะครับ และนี่ก็คือ4ใบที่ผมได้มาในวันนี้ครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดจากการเปิด2กล่องในวันนี้ครับ น่าเสียดายที่ว่าไม่ใช่เป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษ2ใบนะครับ แล้วก็ได้ SR มาอย่างละแค่3ใบต่อกล่องเท่านั้นเองครับ ถือว่าขาดทุนนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่ว่าได้ Parallel ของมีฮอคกับใบที่อยากได้ของนิโกโรบินมานะครับ ถึงแม้ราคาจะไม่ได้แพงมาก แต่ก็เป็น2ใบที่รู้สึกว่าค่อนข้างสวยทีเดียวครับทุกคนและนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดจากการเปิด2กล่องในวันนี้ครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วผมก็ยังเหลืออีกหลายๆกล่องนะครับ ผมควรจะเปิดต่อดีหรือเปล่าทุกคนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับ หรือว่าหยุดแค่นี้แล้วเอากล่องที่เหลือไปขายดีครับ ก็จะได้เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับทุกคน แล้วถ้าใครอยากจะดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมสุ่มการ์ดวันพีซจับฉลากจิบังกุจิหรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะต่างๆก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย